ซค่ะ ก็แบบหนูก็ว่าราคานี้มันถูกเขาบอกว่าเป็นของหลุดจำนำอะค่ะ
อืม
แล้วก็คือพี่ต้องแบบคือรีวิวมันแบบดีมากเลยไงค่ะ
อืม
หน้าเฟซเขาคือรับแบบส่งของเยอะมากเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ
อืมเนี่ย เออ แล้วไง เราก็
แล้วก็
ไอโฟนสิบสองใช่ไหม
สนใจ
ค่ะเป็นสิบ
สิบสอง Pro Max
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
หมื่นมีมีหมื่นแปดหมื่นเก้านะคะ แล้วก็มีสองหมื่นกว่า แต่ว่าพอดีเงินหนูไม่ถึงก็เลยแบบเอาแค่ไอ้ตรงหมื่นแปดอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ แล้วก็เขาก็บอกสรุปยอดตัวนี้แล้วก็หนูก็ถามเขาว่าไอ้มีนัดรับไหมเพราะหนูก็กลัวอย่างเงี้ยค่ะ เงินมันเยอะเขาก็บอกว่าในเชียงใหม่อ่ะนัดรับได้
อืม
แต่ว่าถ้านัดรับอ่ะต้องเป็นขอโอนก่อนทุกกรณี เพราะว่าแบบเขาบอกว่าเคยมีเคยมีเคสอะไรเคยเคยมีเคสหนึ่งคือนัดรับแล้วคือเขาไม่มาเงี้ยค่ะ ก็เสียเวลาไป แล้วก็หนูก็เออเขาก็ตามยอดหนูก็บอกว่าสักแป๊บจะโอนให้ก็คือเขาตามยอดประมาณสี่ห้ารอบอะค่ะ หนูก็ยังไม่ได้โอนเพราะว่าหนูก็แบบตัดสินใจอยู่เพราะว่ามันถูกเกินเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็แบบก็ปรึกษากับพี่ พี่ก็ว่า เออ เอาก็เอานะแบบหมื่นหมื่นเก้าอะถ้ารวมแล้วหมื่นเก้าอะเผื่อได้จริงเงี้ยก็แบบหนูกับพี่ก็คือไปเช็ครีวิวหน้าเฟซก็คือแบบมีส่งของจริงมีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยเชื่อคือแบบเห็นเขานัดรับแบบวันหนึ่งเห็นส่งไปรษณีย์วันหนึ่งคือเยอะมากแล้วก็ถ่ายลงจริงเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็เลยยอมโอนไปค่ะ
พอโอนไปเสร็จแล้วเขาก็ต่อ ติดต่ออยู่อยู่
ติดต่อยังติดต่ออยู่ค่ะ แล้วก็ตอนที่หนูโทรไป
เออ
เขาก็บอกว่า
อืม
ไอเขารอบแรกโทรติดแต่ไม่มีคนรับ แล้วก็โทรอีกทีหนึ่งก็ก็ติดค่ะ
อืม
แต่ว่าทีนี้เขาตัดสายโทรไปอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ติดแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็หนูเขาก็ทักเฟซมาบอกว่าใช่น้องไหมที่โทรมา หนูก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะ
อืม
พอดีหนูผ่านมาแถวนี้เลยว่าจะแบบ
ค่ะแล้วไงต่อ
พอดีผ่านมาแถวนี้
เออ
เลยจะแบบแวะเอารับเอาของเลยได้ไหมจะได้ไม่ต้องแบบพี่จะได้ไม่ต้องมาส่งไกลแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่ายังไม่สะดวกนะคะเพราะว่าต้องรอ
อืม
เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เบิกคือต้องรอสี่โมงถึงจะเบิกได้
อืม
แล้วก็เหมือนเขาจะส่งพร้อมกันหมดตอนห้าโมงเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ ก็เราก็ไปรอ
หนูก็ค่ะหนูก็รอเพราะว่าหนูนัดรับที่ตรงไอ้โลตัสสันติธรรมอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นแบบพอมาใกล้ถึงเวลาที่นัดรับหนูก็มาเปิดดูแชทอ้าวเขาคือแบบเขาบล็อกไปแล้วเนี่ยค่ะ
อืม ก็เลยเราเราติดต่อประสานไปที่
ตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้
True
ค่ะ
Wallet เขาว่าไง?
เขาบอกว่าไอ้ตอนติดต่อไปเขาบอกว่าตอนเนี้ยไอ้เขาอะโอนเงินเข้าไปบัญโอนเงินจากใน
อืม
wallet อะไปที่อื่นแล้ว
อืม อืม
ก็คือเราอะทำได้แค่เพียงตอนนี้คือต้องมาเอาตาไอ้ใบใบแจ้งความที่มีตาคุดไปแล้วก็ส่งหลักฐานไปเงี้ยค่ะ
ใบแจ้งความ อืม อืม อืมแล้วเขา
แล้วก็เขาจะแบบพยายามถ้าแบบตรวจสอบอะไรแล้ว ก็คือเขาจะระงับบัญชี แล้วก็ถ้าคือเงินไม่มีในบัญชีแล้ว หรือว่าเขาถอนไปหมดแล้วคือ ต้องแบบไปเรียกตัวเขามา แล้วก็มาตกลงกันเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำเรื่องของเงินคืนเนี่ยค่ะ
เราเลยตัดสินใจไปแจ้งความวันนี้นะ เหตุเกิดเมื่อไร
ค่ะ
ตอนโอนวันนั้นน่ะ
วันนี้เลยค่ะ
วันนี้เลยใช่ไหม?
ตอนสองโมงกว่านี่เองค่ะ
อืม โอเค